ฮัลโหล สสปัทวีพูดนั่นใคร
ท่านปัทวี ผมเอง
โชค
ไง อึ้งเลยดิฮะ ผมยังอยู่โว้ย และจะบอกให้นะว่า ไอ้มือปืนที่ท่านส่งมาเนี่ยมันห่วยแตกมาก มันทำพลาดเป็นครั้งที่สองแล้วเนี่ย ผมยังอยู่มันทำอะไรผมไม่ได้
นี่คุณคิดว่าผมส่งคนไปฆ่าคุณ แล้วคุณเลยเอาระเบิดมาปาบ้านผมเป็นการแก้แค้นอย่างนั้นเหรอ มันจะมากไปหน่อยมั้ง
ไอ้ระเบิดนั่นนะของปลอม แล้วถ้าเกิดว่าท่านไม่ส่งมือปืนท่านมาให้ผมภายในเจ็ดวันละ หรือท่านไม่ยอมเลิกนะ เตรียมรับของจริงได้
นี่คุณคะ ที่คุณโชคโดนลอบยิงนี่เขาคิดว่าเป็นฝีมือคุณเหรอคะ
ใช่
ก็คุณไม่ได้ทำนี่คะ ฆ่าคนมันผิดกฎหมายคุณเป็นสส คุณจะทำแบบนั้นได้ยังไงใช่ไหมคะ
มันออกมาแล้วเหรอ จัดการได้เลย อย่าให้พลาด
นี่ไอ้ชัดฮะ หยุดงานมาตั้งหลายวันนี้ก็จะไม่บอกพี่จริงๆหรือว่าว่ามีอะไรตื่นเต้นเฮ้ยพี่แก่แล้วมีอะไรบอกเลยดีกว่าขี้เกียจตื่นเต้นอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกนะพี่โชค สู้นะสู้นะ
สู้อะสู้อะสู้อะ
สู้นะสู้นะ <laughs> สู้นะ
โอ้
ตายตายตายขับรถงี้ไม่ไหวแล้วขี่ควายดีกว่า
เออ ไอ้เป้ง
จ๋า
เร่งเครื่องไปอย่าไปยอมมัน
จัดไปครับนาย โอ้โห โอ้โหไอ้ง่ามปาดหน้ากันแบบนี้ เฮ้ยแฟงโอ้โห
ไอ้ชัดระวัง
เฮ้ยไอ้แฝงถอย เป็นไงเว้ย
นี่มันพวกไหนกันเนี่ยพี่โชค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว
ไอ้เบ้งประคองรถดี
นี่ประคองกันนายมันยางแตกครับนาย
เฮ้ยไอ้เบ้ง
นายไปนาย นาย เร็วนายครับ นาย
ก็เพราะเธอคือทุกสิ่งก็เพราะเธอคือทุกอย่างก็ไม่มีทางจะลบเธอจากหัวใจ เมื่อรักนั้นคือทุกอย่างแค่คำว่าอภัยทำไมฉันจะให้เธอไม่ได้